เริ่มด้วยงานคอนเสิร์ตและแฟนมีตติ้งจากเกาหลีใต้ที่ปีนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้ปีก่อนเลยค่ะ เริ่มด้วยงานใหญ่อย่างงานประกาศรางวัล Seoul Music Awards ครั้งที่ สามสิบสาม ที่จะจัดขึ้นวันนี้ตอน หกโมงเย็น ณ ราชมังคลากีฬาสถาน ต่อด้วยอีกหนึ่งงานประกาศรางวัล Blue Dragon Music Awards ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หลังจากนั้นแฟนคลับมาร์คต้วนเตรียมเจอหนุ่มหล่อคนนี้ที่จะ comeback กลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทย วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคม นอกจากนั้นยังมี World Tour แรกที่ไทยของสาวๆไอบึในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และคอนเสิร์ตของหนุ่มๆ เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เตรียมต้อนรับการกลับมาประเทศไทยอีกครั้งของ ที วี เอ็กซ์ คิว ในวันที่ สาม ต่อด้วย Asia Tour ของศิลปินดัง Eric Nam วันที่ สิบหก และตามมาติดๆในเดือนถัดไปกับ สอง อีเวนท์ที่จัดขึ้นในวันเดียวกัน คือวันที่ เก้า มีนาคม งานแรกคือคอนเสิร์ตของวงอินดี้ที่กำลังมาแรงอย่าง Wave to Earth ส่วนอีกงานคือแฟนมีตติ้งของหนุ่มสุดหล่อชาอึนอูค่ะ ไม่ใช่แค่ฝั่ง K-POP แต่คอนเสิร์ตและอีเวนต์จากประเทศอื่นๆ รวมถึงไทยเองก็มีไม่น้อยเลยค่ะ เตรียมใกล้ชิดกับหนุ่มออสการ์หวังที่จะกลับมาไทยอีกครั้งวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เตรียมพบ World Tour สุดยิ่งใหญ่ของ Coldplay วันที่ สาม และ สี่ นอกจากนั้นวันที่ สี่ ยังมีอีกหนึ่งงานที่คออนิเมะถูกใจแน่นอนกับ World Tour แรกของศิลปินเสียงทรงพลังอาโดต่อด้วยคอนเสิร์ตศิลปินเสียงเพราะเอ็ดชีแรนรวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่ สอง ของ Girl Group T-Pop ยอดนิยม โฟร์ อีฟ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ สายเทศกาลดนตรีเตรียมพบกับงาน Telupo สองพันยี่สิบสี่ ไปนั่งฟังเพลงชิลๆกันได้เลยวันที่ หนึ่ง และ สอง มีนาคม นอกจากนั้นยังเอาใจแฟนๆ รุ่นเก่ากับคอนเสิร์ตศิลปินระดับตำนาน Rod Stewart วันที่ หก มีนาคม และ Tom Jones วันที่ สิบสี่ มีนาคม รวมไปถึงมือกีตาร์ขั้นเทพ Slash ที่จะโชว์ฝีมือ featuring กับ Myles Kennedy และ The Conspirators ในวันที่ สิบห้า มีนาคม นอกจากนั้นอีกหนึ่งงานที่แฟนๆ ห้ามพลาดคือการกลับมาปิดเอเชียทัวร์ที่ประเทศไทยของ Jeff Satur ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ ปิดท้ายเอาใจคอหนังกันสักนิด ซึ่งในปีนี้มีหนังที่น่าสนใจรอเจาะคิวเข้าฉายหลายเรื่องเลยค่ะ เอาใจแฟนๆ Animation Studio Ghibli กับ The Boy and the Heron ผลงานล่าสุดของฮายาโอะ มิยาซากิ พร้อมเข้าฉายบ้านเราแล้วในสัปดาห์หน้า ต่อด้วยหนังแอคชั่น The Beekeeper ที่นำแสดงโดยเจ้าพ่อสายบู๊เจสัน สเตแธมเดือนกุมภาพันธ์เตรียมพบกับการปะทะฝีมือของ สอง ตัวพ่อหลิวเต๋อหัวและเหลียงเฉาเหวยใน The Goldfinger ต้อนรับสาวๆฮีโร่กลุ่มใหม่กับ Madame Web ต่อด้วยหนังรางวัลจาก Venice Film Festival ปีก่อนอย่าง Evil Does Not Exist และปิดท้ายเดือนด้วยหนังฟอร์มยักษ์ภาคต่อที่หลายคนรอคอยอย่าง Dune Part ทู ต้อนรับเดือนเมษายนกับภาคต่อของ สอง แฟรนไชส์ดัง Ghostbusters Frozen Empire และ Godzilla X Kong The New Empire และต่อเนื่องเดือนพฤษภาคมกับอีกหนึ่งแฟรนไชส์ฮิต Kingdom of the Planet of the Apes และหนังสปินออฟที่แฟนๆ รอคอยอย่าง Furiosa A Mad Max Saga และนี่ก็คืองานอีเวนต์และหนังที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังพร้อมอัปเดตทุกข่าวสารความบันเทิงได้เลยในทุกๆช่องทางของ MONO ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วน้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ